ขอรับ อะไรเนี่ย ชิวันวันข้าแต่หมูหมากาไก่ไม่มีความน่าตื่นเต้นเลยจริงๆถุงแป้งคุง
เดี๋ยวอ๋อชื่อจริงอยู่นี่เต้าเหลียเฮ้เฮ้เลือดของหมูหมากาไก่พวกนี้ก็โคตรจะเหม็นเลยนะดาวต๊อกต๊อกเดี๋ยวเอาอีกแล้วอ่ะชื่อจริงเฉียวจี้
โฮนั่นดีนั่นดีมันไม่ค่อยจะมีความหมายเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยสนุกสักนิดเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้หยุดชื่อนี้คุ้นๆอย่านะชื่อจริงอยู่ข้างล่างทุนเป้าอ่านเอาอย่าคิดมาก <laughs> อ่ะข้าว่านะหัวหน้าท่านครูขนาดไอ้ไม่รู้เดนตายก็ยังพูดได้เลยว่ามันไร้สาระและพวกเราควรหาอะไรสนุกสนุกกว่านี้ทำดีไหมอะตัวอย่างเช่นเต้นในต๊อกต๊อกไม่ก็ขนแป้งข้ามอาณาจักรหรือไม่ก็ยืมนาฬิกาเพื่อนข้าว่ามันน่าจะตื่นเต้นนะ
ยืมนาฬิกาเพื่อนเนื้อเหรอ <laughs> ยืมนาฬิกาเพื่อนไอ้บ้าไม่รู้เด่นตายไม่มีสมองก็ช่างมันเถอะแต่เธอกับบ้าตามมันด้วยซึ่งงั้น
ฮ่าแค่พูดเล่นๆเฉยๆนะก็ไม่ได้จะจริงจังทุกเรื่องสักหน่อยนี่
เอาท่านเสี่ยจินมาถึงแล้วรีบไปทำความเคารพเร็ว
คารวะท่านเสี่ยจิน
คารวะท่านเสี่ยจิน ข้ามีภารกิจใหม่มาให้พวกเจ้าข้าจัดการให้พวกเจ้าทั้งสามคนเข้าร่วมกับต้าโจวูในวันพรุ่งนี้เป้าหมายของพวกเจ้าในครั้งนี้ก็คือเด็กจากตระกูลฉิน ฉินนานนี่คือหน้าของมัน พลังของมันในตอนนี้น่าจะอยู่ขั้นหลอมรวมขั้นที่10ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีอะไรก็ตามขอแค่จัดการมันได้ก็เพียงพอแล้วข้าก็นึกว่าเป็นภารกิจอะไรที่น่าสนใจซะอีกคิดไม่ถึงเลยว่าสุดท้ายจะเป็นแค่พวกหมูหมากาไก่ที่อยู่ขั้นหลอมรวมอีกแล้ว
<laughs> ที่แท้ก็เป็นหนุ่มหล่อซะนี่ฉันก็ทนไม่ไหวแล้วที่จะลงมือกับเขาเนี่ย
เหรอ อ๋อเจ้ อ๋อขอโทษด้วยข้าเพียงแค่เห็นคุณชายเจ้าสำอางแบบนี้ก็เลยชอบจามหน้า <laughs> ได้ยินมาว่าฉินนานนั้นอยู่ที่นิกายต้าเหยียนนี่ข้าผู้อาวุโสใหญ่ที่อยู่ขั้นครึ่งเทพไปแล้วพวกเจ้าอย่าได้ประมาทมันเป็นอันขาดละวางใจเถอะ พวกข้าจะทำภารกิจครั้งนี้ให้จบแบบเงียบๆและสวยงามที่สุด
ใช่แล้วใช่แล้วพวกข้าสามหายนะแห่งความร่มจมอยู่ด้วยกันต่อให้มีไอ้ฉินหนานคนนี้สัก100 คนก็ต้องตายอย่างแน่นอนแต่ว่านะเงินเบื้องบนต้องจ่ายก็ต้องมากด้วยหน่อยนะ
โฮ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 พวกข้าต้องการเงินจำนวนมากที่ผ่านมามันยังไม่พอนะเอาล่ะนี่คือหินวิญญาณ100 ก้อน หวังว่าพวกเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังล่ะ
น้อมส่งเสียจิน
น้อมส่งเสียจิน
ผู้ชายที่เยี่ยชินฟางนั้นก็ไม่เลวเลยนะข้าต้องการเงินนิดหน่อยเพื่อไปหาความบันเทิงนะนี่รู้ไหมรู้ไหมเด่นตายเจ้าน่ะจะไปกับข้าไหม
อ๋อไปไปไปข้าจะเอาผู้หญิงที่ใส่นาฬิกาเยอะๆเลย อ้าวทำไมข้าถึงมีพรรคพวกที่เป็นหมูแบบนี้นะทำไมไม่เอาไปซื้อแป้งมาขายแบบข้าล่ะ โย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  โย พวกเจ้าจงจำเอาไว้พื้นฐานของการฝึกเพลงหมัดก็คือส่วนล่างต้องมั่นคง นี่น้องผิงข้าได้ยินมาว่าจานหินของป้ายชิงหยินนั้นเร็วที่สุดท่านอยากจะซื้อสักอันไหมไม่ละข้ายังรู้สึกว่าจานหินของป้ายชวนเทียนก็ยังใช้ดีอยู่เลยข้าไม่ซื้อตอนนี้ดีกว่าเอาไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะ เอาละถึงแล้วละที่นี่ก็คือตาโจวู
ว้าวไม่เสียทีที่เป็นสำนักที่ดีที่สุดในอาณาจักรต้าโจที่สอนการฝึกวรยุทธ์ช่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองจริงๆ
นี่ท่านผู้อาวุโสหินที่อยู่ใต้เท้าของพวกเขานั้นคืออะไรงั้นเหรออ๋อนั่นน่ะเหรอนั่นก็คือจานหินที่ต้องมีระดับตั้งแต่ขั้นหลอมวิญญาณขึ้นไปถึงจะสามารถใช้ได้เพียงแค่ใช้พลังวิญญาณแค่นิดน้อยนั้นก็สามารถทำให้เรานั้นบินบนท้องนภาได้อย่างอิสระแล้วล่ะ ถ้าหากพูดแบบนี้ข้าก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่าพลังวิญญาณของข้าที่ใช้ไปกับทักษะก้าวสวรรค์ลวงตาที่อยู่ขั้นสวรรค์นั้นมันก็เยอะมากพอตัวก้าวสวรรค์ลวงตาของข้านั้นเริ่มจะมีกลิ่นตุๆแล้วละนี่ไอ้เจ้าเด็กบ้านี่ก้าวสวรรค์ลวงตานั้นเป็นทักษะการฝึกกายของขั้นสวรรค์แน่นอนว่าไม่ได้ใช้ง่ายๆหรอกแล้วพลังของเจ้าเพิ่มขึ้นตันเฉียนของเจ้าก็จะสามารถกักเก็บพลังวิญญาณได้มากขึ้นไปเองนั่นแหละเมื่อพอถึงเวลานั้นความเร็วของก้าวสวรรค์ลวงตาก็จะเร็วกว่าพวกจานหินพวกนี้เป็นพันเป็นหมื่นเท่านั่นแหละ ฮ่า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 ข้าเข้าใจแล้วท่านบรรพชน เอาละนี่คือป้ายของจานหิน3 อันพวกเจ้าเอาไปคนละอันสิพวกเจ้าสามารถรับจานหินในตาโจวูเป็นของตนเองได้ เอ๊ะ จุนวู
แผ่นหินพวกนี้เป็นของอาณาจักรตาโจคิดค้นขึ้นมาร้านค้าทุกร้านจึงมีขาย มีบางอันที่แพงหูฉี่และมีบางอันที่ถูกจนสามารถให้ฟรีได้เลย
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง นี่ทำให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาจริงๆเลย อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองนี่ทำให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาจริงๆเลย
เอานี่เซอร์จี้ผู้ชายที่อยู่ตรงนี้นะคือฉินหนานถูกหรือเปล่า
<laughs> ถูกแล้วล่ะ คนในภาพนั้นก็คือผู้ชายคนนั้นนั่นแหละตัวจริงที่อยู่ตรงนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยไอเด็กอ่อนปวกเปียกแบบนี้นี่นะข้าฟันทีเดียวมันก็เดี่ยงแล้วล่ะ
เฮ้ยไอคนไม่รู้เด่นตาย เจ้ามันไม่มีสมองได้ไงฮะ ถ้าเกิดว่าเจ้านั่นขึ้นไปตอนนี้แล้วก็เหมือนกับเจ้าส่งตัวเองขึ้นไปตายฟรีๆเปล่าๆนั่นแหละ ที่นี่นะคือต้าโจวูนะ ถ้าเกิดว่าเราลงมือมั่วซั่วแล้วก็อาจจะโดนพวกปีศาจเฒ่าพวกนั้นสั่งเก็บแน่นอน พวกเราต้องหาโอกาสสังหาร แล้วก็มึงนะหัดเข้าใจซะบ้างนะ ไม่ใช่เอาแต่พูดแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว
โชไม่สบอารมณ์จริงๆอย่าพูดถึงไอ้แก่เฒ่าปีศาจพวกนั้นเลยเพียงแค่ชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆฉินหนานพลังของเขานั้นก็ลึกล้ำยากจะอย่างถึงอยู่แล้วสูงกว่าพวกเราสามคนซะอีก ชิน่าเบื่อน่าเบื่อไม่สนุกเลยอะไปหายืมนาฬิกาดีกว่า
เดี๋ยวนะ ยุคนี้มีนาฬิกาด้วยเหรอ ตอนแม่เจ้าให้กำเนิดเจ้ามา แม่ของเจ้านั้นทำอะไรกับเจ้าหรือเปล่าฮะทำไมถึงเป็นคนแบบไม่มีสมองแบบนี้นะ ฮ่าข้าละหนักใจจริงๆ
พอแล้วหลังจากนี้ตอนลงมือเราสามคนต้องร่วมมือกันพวกเจ้าก็หัดพูดในสิ่งที่พวกเราไม่แตกแยกกันให้น้อยลงหน่อยก็แล้วกัน
จ้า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 ข้าจะฟังเจ้าฮ่าแล้วใครใช้ให้เจ้ามาเป็นพี่ใหญ่ของพวกเราล่ะ
ข้าแนะนำพวกเจ้าให้กับอาจารย์ลิ่วหยูเหยียนเขาเป็นน้องสาวในตระกูลของข้าถ้าเจอเขาก็เพียงบอกชื่อของข้าก็เพียงพอข้ายังมีเรื่องที่ต้องทำข้าขอไปก่อนละ
ขอบคุณท่านลิ่วมาก ที่นี่สินะ ก๊อกก๊อกก๊อกเข้ามา ว้าวหอมจังเลย ที่นี่ เอ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นสวยจริงๆ อ๋อ น่าจะจับมาทำเมียสักคนนะอ๋อกลิ่นนี้มันชวนให้ข้านึกถึงและดูใบไม้ผลิเลยอ่ะ พี่สาวคนนั้นสวยจังเลย น่าจะจับมาทำเมียอีกคนนะ
ฮี อ่ะไอ้ชิไอ้เจ้าผัวเจ้าชู้นี่ อ๋อยเจ็บเจ็บจริงๆนะเนี่ย เจ้าทำอะไรของเจ้านะเฮ้ใครให้เจ้าไปดูสาวงามคนอื่นล่ะ ผู้ชายแบบพวกเจ้านี่ไม่มีใครดีสักคนเลยนะ
นี่หัวใจที่รักสวยรักงามใครๆก็มีกันนั่นแหละยิ่งไม่ต้องไปพูดถึงพวกผู้ชายอย่างพวกข้าเลย นี่น้องลิ้วหัวเจ้าว่าข้าพูดถูกไหม ช่วยข้าตัดสินหน่อยสิ ฮะข้าคงถามผิดคนสินะ เอาละช่างมันเถอะไม่มีเรื่องอะไรแล้วล่ะ
พวกเจ้าสามคนมีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
คารวะแม่นางลิ่วพวกข้าสามคนได้รับการแนะนำจากท่านลิ่วปู่ฉินให้มาเข้าเรียนที่นี่
ไอ้เท่านั่นมันหาเรื่องมาให้ข้าอีกแล้วละน่ารำคาญจะตายชัก เอาล่ะ พวกเจ้านั่งลงก่อน
มอนตัวน้อยกับจิลินมอนตัวน้อยจิจินมอนกับจิลินม่อมเข้าปากอิ่มท้อง
เฮ้ไอเด็กคนนั้นข้าจำมันได้แล้ว และพวกเจ้าทั้งสองมาจากที่ไหนกันล่ะ
ข้ากับหนิงหยวนหยินนั้นเป็นคนที่มาจากเมืองแห่งดาบทั้งคู่ และพวกเรายังเป็นศิษย์ของนิกายต้าเหยียนอีกด้วย
ศิษย์ของนิกายต้าเหยียนงั้นเหรอที่อาณาจักรต้าโจมีนิกายมากมาย และนิกายต้าเหยียนนั้นก็อยู่อันดับต้นๆซะด้วยสิข้าคิดว่าพื้นฐานของเจ้านั้นคงจะดีมากเลยสินะ
น่าจะนับว่าดีมากอยู่หรอกละมั้งนะ
ในเมื่อเป็นแบบนั้นงั้นข้าก็จะลองทดสอบพวกเจ้าดูเองแล้วกันนะ ดูสิว่าพวกเจ้าจะมีคุณสมบัติเรียนกับข้าหรือไม่ ค้างไปก่อนนะจ๊ะฮะงั้นข้าขอก่อนแล้วกันนะ ข้าจะดูสิว่าเจ้าจะมีพลังอะไรกันแน่
เฮ้เฮ้พวกนางจะฆ่ากันหรือไงกันเนี่ย
นอนตัวน้อยตัวนี้นี่น่ารักจังเลย
ลงมือเถอะ ได้ ยะ อ๋อ พลังดีนี่ ช้าเกินไปฮี อ่อนแอเกินไป ผัวค่ะ
อ๋อเป็นอะไรไหมเมียจ๋า
สรุปเลยนะ เจ้าน่ะอ่อนแอเกินไป ข้าแพ้แล้ว จะต้องมีสักวันที่ข้านั้นจะก้าวข้ามนาง ข้ารู้ว่าเจ้านั้นไม่ยินยอมหรอก แต่ว่านะ อ่อนก็คืออ่อนแอ ข้าเลี้ยวอยู่เหยียนไม่ชอบคนอ่อนแอเกินไป พวกเจ้ากลับไปเถอะ
ท่านอา นี่คือชิงฉิวหนิงที่พวกข้านำมาคารวะท่าน ขอให้ท่านโปรดรับพวกข้าทั้งสามคนด้วยเถิดนะ
เอ๊ะเครื่องสำอางนี่ของแบรนด์เนมซะด้วย อ๋อ หอมจัง
นางต้องรับพวกเราแน่ๆ
งั้นก็ดี ข้าจะรับพวกเจ้าทั้งสามคนเป็นศิษย์ก็แล้วกัน งั้นพรุ่งนี้พวกเจ้าก็มาเรียนด้วยล่ะ
เอ๊ะ ง่ายแบบนี้เลยงั้นเหรอ นางนี่เป็นคนรักสวยรักงามจริงๆเลยนะ เอาเถอะยังไงก็ได้เข้าเป็นศิษย์แล้ว ไอ้เจ้าอ้วนนี่ก็ใช้ได้เลยนี่ คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะมีวิธีนี้อยู่ ฮือใช่ไหมล่ะพี่ใหญ่
ข้านั้นคิดไม่ถึงเลยว่า เจ้านั้นจะเอาเหล้ามาด้วย อ้าวเหล้าหรอกเหรอนึกว่าเครื่องสำอาง กูก็พากเป็นซะเครื่องสำอางเลย ขอโทษด้วย ไม่ได้อ่าน เพราะจับมาพากเลย
เอาล่ะก่อนจะจากลากันไปนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ทั้งช่องสำรองแล้วก็ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ แล้วก็ไปกดติดตามแฟนเพจผู้แปลด้วยนะครับ พี่หมีอยากแปลไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ อยากสนับสนุนเขาก็ donate ไปให้เขาได้เลยนะครับ เอาล่ะ เราต้องจากลากันไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับมาพากย์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกนะครับ บ๊ายบายครับ
เมียว